那边呢？有一点
有一点点。
有一点点。ตรงแนวกระดูกช่วงนี้22 L1 L2 เนี่ย จะมีอาการของการทรุดยุบเล็กน้อยเนี่ยเริ่มมีอาการปวด
哦，这边有一点。
这边有一点
嗯，对。
L5 L4 没有啊。ลงมา ทีนี้หลังทำไปแล้วนะครับ ตุ้ง
不痛。
ตุ้งลงมา ลงช่วงนี้ เมื่อกี้ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ปวดมากตุ้งตุ้ง
嗯，不痛。
ตุ้งแล้วมา
嗯。
ตรงช่วงแนวบนนี้ทำไปเมื่อกี้ดีขึ้นแล้วไม่เจ็บแล้วไม่ มาทุ่งแล้วมา เดี๋ยว